กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานี่มา Channel พบกับผมอีกแล้วหนุ่มเจเจคนโก้คนเดิมนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเกม Way of the Qilin นั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมนะผมคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็เราไปเริ่มเกมกันเลยทุนมา สองพัน กว่าทุกคนทุนมา สองพัน นะครับผมผมจะขออนุญาต bet ที่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยี่สิบดีกว่าครับ สามสิบมันมันเยอะไปแล้วทุกคนนะไปครับผมหมุนห้าสิบรอบเปิดเทอร์โบไปเลยนะวันนี้จะเปิดเทอร์โบนะทุกคนนะ ผมรู้สึกว่ากิเลนมันไม่เปิดเทอร์โบช่วงนี้มันหน่วงหน่วงยังไงก็ไม่รู้นะก็เลยเปิดเทอร์โบเร้าใจกว่าเยอะเลยครับทุกคนเออ ยังไงเปิดมาเกลือยาวๆครับผมเพิ่งได้ยี่สิบสี่แรก จวด แล้วอือวายเน้นๆแล้ววายเกิดจวดไปครับผมวายยังเกิดอีกอย่างชอบแบบเนี้ยอย่างชอบไหลไปเพื่อน สร้อยมาช่องแรกอู้หู ได้เหมา สร้อยไม่ได้แต่ได้ตัวอื่นนะครับผมโดนไปสามหนึ่งแปดยัวยัวจ๋า <laughs> ไปครับ สำหรับการที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทำคอนเทนต์อะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมที่คลิปใต้ล่างนี้เลยนะครับ ยังไง หน่วงเฉย ตอนนี้เล่นประมาณช่วง เกือบจะหกโมงนะทุกคนเออผมเล่นช่วงหกโมงนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับปกติเราจะเล่นช่วงเย็นๆช่วงทุ่มสองทุ่มอะไรประมาณนี้นะฮะเออแต่วันนี้มาเร็วหน่อย ก็มาดูกันว่าพี่แกจะเป็นอย่างไรฮะทุกคน ไป แล้วยังไง ไป หาตัวเชื่อมไม่เจอ ไม่ต่อ เจลงเพื่อน ลง ว้าย <laughs> ขออะไรไม่ค่อยมานะครับผมตาม step step กูเนี่ย เออ ลง ยังได้ K อยู่เพื่อนเปลี่ยนเป็น A โอ้โหเปลี่ยนเป็น J เฉย มาได้ผักครับ ถุงเงินว้ายไม่มานะ มายากมาเย็นเหลือเกิน K ก็ได้สิบก็ได้เพื่อนลงมาเลยแถวสามอือสิบมา K ต้องเข้าแล้วเปล่าอย่างในล่ะเหมาสองคิวลงช่องแรก ยังได้ถุงเงินอยู่ คิว โอ้โห โดนตัวใหญ่ครับเออกว่าจะมาแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อลุ้นรับ scatter ไปดิมาดิมาดิโอ้โหไม่ได้แต่ยังมีลุ้นอยู่ครับทุกคน มา จวดว่าไอ้มาจริงอย่างสวย ได้เฉยครับผม เออตกใจนึกว่าจะได้เข้าสักห้าตัวนะทุกคนได้สี่ตัวก็ไม่เป็นไรครับผม หนึ่งสามอาห้าเก้าตาม มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ยังไง ว้าวไปหนึ่งดอก สองดอก ชิบหาย ชิบหายเออ เคลง ไม่ลงครับ ไม่ลงนะฮะทุกคน ไปครับสวยเหมาสองไปดีเพื่อน อะไรก็ได้ขอให้ได้ต่อโอ้โหไม่ได้ต่อฮะ ช่องอย่างเยอะ ช่องอย่างเยอะไม่ได้ต่อเฉยอ่ะสวยไปเพื่อน สิบสิบสิบ เอยังได้ต่อเพื่อนเออโชคดีจัด แล้ววายเกิดขอตัวใหญ่ๆมาหน่อย คุณเออสามห้าสองไปดี วายยังมาอยู่เพื่อนสวย เคช่องแรก เคช่องแรกนะ โอ้โหไม่เข้าครับ วายอุตส่าห์มานะแต่ไม่มีตัวต่อมึงมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ยังไงยังไง ยังไง ยังไงว้าวอีกครับ สองดอกสุดท้าย โอ้โหไม่มา ไม่มา ปัดโทษแต่ยังได้บวกหนึ่งหมุน สิบ ไป เคลงช่องแรกช่องสองช่องสองช่องสองสวยได้สร้อยด้วยเพื่อนไปดิดอกนี้หนึ่งพัน และคิวยังมาต่อว่ะขอมันสิบได้ปะขอสิบช่องสามนะ หรือเจช่องสองก็ได้เอาเหอะเอามาโอ้โหเป็นคางโคกขึ้นวอเฉย เพื่ออะไร โอ้ย วันนี้บวกมาแล้ว เท่าไหร่วะ เออสามพัน นะครับผม <laughs> งงครับผมเริ่มหลอนนะฮะ จำบ่ได้ตัวเองทุนมาเท่าไหร่นะ สติสตังเริ่มไปครับทุกคน จังหวะนี้ พี่แกมาเข้าฟรีให้ช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับผมกลัว late game แล้วพี่แกจะไม่จ่ายนะผมว่าเนี่ย เปลี่ยนเป็นสิบได้ป่ะ ขังคกอีกแล้ว กูละอย่างชอบ จริงๆสิบ เจเต็มหน้าคุณเลยเพื่อนโอ้โหทุกคนครับ หมดไปแล้วห้าสิบรอบหรือเปล่าวะห้าสิบรอบอย่างรวดเร็วผมขอต่อสามสิบรอบแบบไม่เปิดเทอร์โบดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะเมื่อกี้เราเปิดเทอร์โบไปแล้วนะฮะ เรามาดูสูตรแบบไม่เปิดเทอร์โบดูบ้าง จังหวะนี้เราต้องเล่นแบบหลากหลายรูปแบบแล้วทุกคนนะเออเปิดเทอร์โบบ้างไม่เปิดเทอร์โบบ้างหมุนเองบ้างนะครับผมถ้าไม่เข้า scatter เลยก็คงต้องซื้ออะไรประมาณนั้นนะฮะแต่วันนี้เข้าไปแล้วนะรอบหนึ่งนะ บวกด้วย ผมกลัวผมซื้อเข้าไปอีกแล้วมันจะโดนดูดนะครับผม มันจะได้ใจนะครับเออมันล้อมันล้อมันล่อดิมันล่อ <laughs> ไปหมดแล้วนะครับผมสมองสมองโอ้โหเจดอกนี้ กินเรียบทั้งแถวครับผมเก็บหมดโอ้ยสวยหลายสวยหลายครับผม โอ้โหห้าแปดสองไปดิเพื่อน แจ๋วแหวว แจ๋วแหวว เอาสร้อยสวย ผักกาดลงหน่อยช่องสามครับเพื่อน เข้าให้หน่อยไม่เข้านะ ยังไง ยังไงอ่าเกลือ เออโอ้โหกินเรียบ กินเรียบ เออยังได้ต่อโอ้โหเอลงหน่อยได้ไหมช่องสองแถวสองมาเหอะ ไม่มาไปอยู่แถวแรกเฉยมึงนะมึงนะ ถ้ามาแล้วผมบอกเลยไหล จวดจ้าด ยังไงครับผม เออเคสวย เจเจเป็นเจเอางามดิเพื่อน วายเกิดแบบนี้ไหลไปครับ เอาต่อเอาต่อ เสียดาย ไม่มา เสียดาย บัดทั่ว เคเอาสวย หาตัวต่อแบบกูสิบลงได้ไหมแถวสองอ่ะ นั่นไงไม่มายังไง ยังไงโอ้โห เกลือ ฝ่ายสวย แล้ว คิวยังต่อ เจ ช่องสามงั้นก็ A แถวสองเพื่อนมาเลยอะไรก็ได้โอ้โห ใจร้ายว่ะ สวย A แถวสอง โอ้โหไวมาครับสวยอัวไอ้โดนคังโคกด้วยว่ะเพื่อน โดนคังโคกด้วยว่ะ โอ้โห จังหวะนี้ครับผม ปล่อยมันไปไว้แบบนี้แหละครับหนึ่งรอบสุดท้ายครับของเกมนี้เลย ยังไงไม่ต่อเอายังได้ต่อว่ะกูมองยังไงไม่ได้ต่อวะเนี่ย ตาเริ่มฝาดนะ เลอะเลือนครับผมโอเคครับทุกคน ลองหมุนธรรมดาดูสิ โอ้โห เออ เออ ยังไง สิบไม่เข้า ยังไง สวย แล้ว ยังไม่ถุงเงินว่ะ เอแถวสามเพื่อน ไม่เข้า เผื่อมือทองคำนะ กดเข้าไป scatter เข้านี่ร้องวากบอกเลย วากอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค ทุกคน ก็ เท่าไหร่ทุนมา สองพัน กว่าแตกไป ห้าพัน กว่าก็โอเคนะครับผมก็ถือว่าได้กำไรมาเยอะอยู่นะทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เหมือนเดิมเลยคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่สนับสนุนให้ทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนั้นน้องนะ ไป แล้วครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆ